BCM Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็ยังอยู่กับ FC ยี่สิบสี่ นะครับใน mod นะครับ TU สิบห้า นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่ลงไปก็ อื้อหือ ปัญหานะครับ ท่วมท้นซะเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบั๊กของตัว mod นะครับ แล้วก็เป็นปัญหาที่เกิดจากตัวโปรแกรมนะครับสำหรับตัวโปรแกรม Live Editor นะครับ หรือ LE นะครับ ขอเรียกสั้นๆว่า LE แล้วกันนะครับ ถ้าใครไม่เคยใช้หรือเพิ่งลงไปนะครับ แล้วที่ติดปัญหากันส่วนมากก็คือมันจะรันไม่ติด มันจะขึ้น Error Code ต่างๆนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าผมก็หมดปัญญาแก้ไขนะครับ เพราะว่าผม เคยทำให้ เพื่อนๆนะครับใน ช่องนี่แหละทำไปหลายท่านแล้วนะครับ แก้ยังไงแก้ก็ไม่ผ่านนะครับ ผมไม่มั่นใจนะว่ามันเป็นที่ตัวโปรแกรมหรือมันเป็นที่ตัว Windows นะครับ เพราะว่าตามที่ผมไป ดู ของต่างประเทศนะครับ เขาก็ให้สิทธิ์การเข้าถึงเป็นแบบแอดมิน ให้สิทธิ์นั่นสิทธิ์นี่ครบหมดนะครับ ทำเหมือนเขาหมดทุกอย่างก็ยังแก้ไม่ได้นะครับ ผมก็เลย ไม่มั่นใจนะครับว่ามันเป็นที่ตัวโปรแกรมหรือมันเป็นที่ Windows กันแน่นะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆ ไอ้ตัวนี้ผมหาทางแก้ให้ไม่ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมก็ลง mod ครบหมดทุกตัวละที่มีมาใหม่ทั้งของเก่าด้วย ลงยัดมันไปให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองรัน mod กันดูนะครับสำหรับ mod ตัวที่ได้เพิ่มเติมมาจะมีปัญหาอะไรอีกหรือเปล่านะครับ พวกโปรแกรมเสริมต่างๆที่เอาไว้แก้ตัวนักเตะนะครับ พวก Cheat Table พวก R อาร์ ดี บี เอ็ม พวกเนี้ยผมก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆผมก็ไม่ค่อยแก้เท่าไหร่นะครับ เพราะเพราะว่าส่วนมากผมก็เล่นเป็นพวก mod สำเร็จนี่แหละ เพราะว่าเราไม่ได้ เป็นคนที่สร้าง mod ขึ้นมาเพียวๆนะครับ หรือในโหมดของเกมพวก Manager เองนะครับ ถ้าผมจะเล่นผมก็ ใช้พวก Cheat Table แก้ไขเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับแก้ไขนักเตะนะครับ เดี๋ยวก่อนรัน mod นะครับ ก็มี เพื่อนๆถามมาอีกแล้วนะครับว่าไม่ใช้ Cheat Table แล้วหน้ามันก็ไม่ขึ้น อันเนี้ยผม จะบอกว่าไงอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ Cheat Table นะครับ ผมก็เลยตอบไม่ได้นะครับ เพราะส่วนมากอ่ะผมก็มีเหมือนกันพวกโปรแกรมแก้ไขพวกนี้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยใช้ ผมก็ใช้ปกติแล้วมันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีอะไรเพี้ยน ไม่ค่อยมีอะไรเพี้ยนนะครับ ต้องบอกว่าผมเล่นน้อยโหมดหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะส่วนมากผมก็เล่น Ultimate นะครับ เล่น Ultimate เป็นหลักนะครับ Manager นี่ก็เข้าไปเล่นครั้งคราว แต่ไม่ได้เล่นเป็นยาวๆนะครับ ส่วนโหมดการสร้างนักเตะนะครับ ก็เล่นบ้างเป็นครั้งคราวนะครับ เพราะว่าการเล่นโหมดพวกนี้มันใช้เวลาเยอะนะครับ ใช้เวลาเยอะ ผมก็เลยไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะครับ ต้องขออภัยด้วยว่าบางทีเพื่อนๆบอกเฮ้ยรัน mod แล้วมันเด้งเนี่ย ผมก็ไม่ ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นทุกทุกครั้งที่ผมลง mod นะครับ เพราะว่าผมจะไปอยู่ในโหมดของ Ultimate Team มากกว่านะครับ ผมก็เลยอิงไปเรื่องของการออนไลน์นะครับ ส่วนพวกโหมดสร้างตัวนักเตะโหมดโค้ชเนี่ย ผมก็จะพยายามลองให้แล้วกันนะครับ ถ้ามันมีปัญหานะครับ โอเคนะครับ ก่อนจะรันเกมนะครับ ผมขอรันตัว แอล อี ก่อนนะครับ แอล อี ก็รันปกตินะครับ รันปกติเลยนะครับ กดรันขึ้นมาก่อนนะครับ กดรันขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วค่อยมารันตัว mod นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ บางทีมันก็มี รวนๆ มีเด้ง มีค้างบ้างนะครับ ก็ตามภาษาของตัว mod ที่มันไม่สมบูรณ์ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกเลยว่า Anti Cheat น่ะ มัน มันก็ฉลาดเอาเรื่องอยู่นะครับ เราต้องรอตัว FIFA Mod Manager เวอร์ชันใหม่ออกมาเหมือนกันนะครับ เนี่ยอย่างในกรณีนี้นะครับ เด้งไปแล้วนะครับ นี่ก็คือไม่เข้านะครับ เนี่ยเห็นเห็นเลยไม่เข้านะครับ ทำรอบแรกไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเรามารันอีกทีนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมมารันตัว แอล อี ก่อนนะครับ แล้วค่อยมารันตัว FIFA Mod นะครับ มาดูรอบที่สองจะรันผ่านไหมนะครับ สำหรับคนที่เล่น mod หรือชอบใช้ mod นะครับ อันนี้ก็ต้องต้องยอมรับนะครับ ต้องต้องต้องทำใจบ้างนะครับ ว่ามันอาจจะมีปัญหาอย่างนี้แหละ เพราะว่าตัวเกมเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้เรา mod เขาได้ง่ายๆนะครับ โอเค รันครั้งที่สองไม่มีปัญหานะครับ เข้าเกมมาแล้ว ตัวโปรแกรม แอล อี มันชอบจะเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ผมแนะนำว่ากด เอฟ เก้า ปิดไปก่อนเลยนะครับ แล้วมันก็ไม่ค้างไม่อะไรนะ ผมเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูในโหมดของ Manager ด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ก็เข้ามาในส่วนของ Setting ก่อนนะครับ โปรไฟล์นะครับที่ผมว่าโหลดก็คือ ห้า แล้วก็ ห้าสิบห้า นะครับ พี เอ็ม ให้โหลดตัวนี้นะครับ อย่าไปดูตัวบนนะครับ ตัวบนนี้ผมแก้ไขแล้วนะครับ ซึ่งผมมี mod อีกตัวหนึ่งที่ผมเอาไว้ลอง mod หน้าที่มันหมดอายุนะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ให้โหลดตัวล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว mod เพิ่มเติมดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรมามั่งนะครับ เรื่องของชุดแข่งยังไม่มีมานะครับ เท่าที่ผมดูตอนนี้นะครับ หน้ามันก็ไม่เพี้ยนนะครับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าที่เพื่อนถามมาว่าหน้าเพี้ยนนะครับ ผม คือถ้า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 มีปัญหาเรื่องของพวกนี้นะครับ ผมแนะนำให้ทักมาทางเพจน่าจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าทักมาทาง YouTube นะครับ มันไม่เห็นภาพนะครับ ผมก็ตอบลำบากเหมือนกันนะครับ ทักมาทางเพจก็ได้นะครับ เพราะว่าปกติที่ผมใช้ mod หน้ามันก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ไม่ได้เพี้ยน อะไรเยอะแยะนะครับ หรือเพื่อนๆเล่นลีกอะไรนะครับ ก็ไม่ได้ระบุมานะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่าหลักๆผมก็อยู่แค่ลีกอังกฤษกับลีกสเปนนะครับ ผม ก็ ดูอยู่น้อยลีกอยู่นะครับ นะฮะ มันก็ตรงตามที่ตัว นั่นตัวคลิปแรกที่ผมลงไปอยู่นะครับ มันก็มีนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ใน mod ตัวนี้มันก็จะได้ลีกอิตาลีนะครับ เกาโชนะครับ ก็ ชุดก็ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเป็น ได้ license มาแล้วนะครับสำหรับตัว mod ใหม่ที่เข้ามานะครับ ใน mod ชุดนี้ก็มีการปรับนะครับ การเลื่อนชั้นของทีมต่างๆแล้วนะครับ อย่างเช่นของพรีเมียร์ลีกก็เลสเตอร์ขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็อิปสวิชนะครับ เซาท์แฮมป์ตันนะครับ สามทีมนะครับที่เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับนี่ครับ ชุดนะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปดู รองเท้ากันหน่อยนะครับ สำหรับรองเท้า นะครับ อุ้ยใครเนี่ยหน้าไม่ตรง อ๋อคนนี้หรือเปล่านะครับที่บอกหน้าไม่ตรงนะครับ อ๋อ หน้าไม่ตรงโอเค เห็นละหนึ่งตัวหน้าไม่ตรง <laughs> ก็ไม่ได้เปิดดูทุกตัวนะครับโอเคครับ เดี๋ยวนะ ก็ถ้ามัน มีตัวไฟล์หน้าอยู่แล้วนะครับเราก็ใช้ตัวโปรแกรมอีกหนึ่งโปรแกรมเข้ามาแก้ได้นะครับแล้วก็ save squad ไว้นะครับถ้าผมมีเวลาผมถึงจะทำนะครับในเรื่องไอ้พวกที่หน้าไม่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรองเท้าดีกว่านะครับรองเท้านะครับน่าจะเหมือนจะเห็นเพิ่มเห็นมีเพิ่มมาแวบๆนะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเพิ่มมาเยอะไหมนะครับ สำหรับ mod ชุดนี้นะครับรองเท้า ก็น่าจะใกล้เคียงกับของเดิมนะครับสำหรับ mod รองเท้าประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับ mod รองเท้าก็ได้เพิ่มมาอยู่นะครับไปดูในโหมดของ ยูโรก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเราลง mod ตัวยูโรลงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเล่นเป็นฝรั่งเศสดีกว่านะครับเดี๋ยวเล่นฝรั่งเศสดีกว่าโอเค ไปครับ
The pressure is on, and opening game nerves can often take hold. Match day one for these two nations here at the twenty twenty-four UEFA European Championship. Who will be first to make their mark on the group? Well, just the sort of weather the fans were hoping for this evening. It's absolutely ideal. I'm Derek Ray, perched here on the commentary gantry, and sitting alongside me to provide expert analysis is Stuart Robson.
มอดที่ ผมลงเที่ยว นี้มี mod เรื่อง ของ gameplay ด้วยนะครับ
And today it's the opening game in this particular group at the Euros. Stuart, your expectations?
ส่วนมากมันก็มีคน ทำเยอะอยู่นะครับ
Well, it's vital that you don't have an off day in these group games.
เรื่องของ gameplay นะ ครับ
Consistency is key to progressing further in the tournament.
แต่ผมรู้สึกว่าเจ้าเนี้ ยที่ผมที่
I'm looking forward to a hard-fought contest here today, Derek.
ผมอ่า ลองลงดูนะครับรู้สึกเล่นแล้ว smooth ดีนะครับ ความเหมือนความอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
So we can check on the lineup today.
ฟิสิกส์นะ ครับ นี่ มีคำว่าฟิสิกส์ ด้วย
Well, on paper, it looks a rigid four four two, but watch out for the rotation of the wide players and the forward runs from the central midfield players.
เรื่องของท่าทาง เรื่องของอ่า อิริยาบถนะ ครับ ของนัก เตะดูดู ดูจะ สมจริงดีนะ
They could be a handful today.
ครับ เรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับ การยิง การ
Here's the side France will go with.
บล็อกนะ ครับการจับบอลอะไรพวกเนี้ย
Kylian Mbappe plays with Ousmane Dembele in the wide positions, and leading the line today, Olivier Giroud.
บางเจ้านะครับตัว
To them for winning.
อ่า mod เนี่ย
An exciting talent who has everything a forward needs to be successful.
มันมันใช้แล้วมันเหมือน มัน มันมันบั๊ก บั๊กมัน
Stuart, what are you expecting to see from Mbappe?
เล่นแล้วขัดขัดนะครับผมก็เลยไม่ค่อย
It's his ability with the ball at his feet that makes him such a good player.
ชอบลงครับ พอดีมันมีเจ้านี้ผมก็เลยลองลงดูนะครับ
He can go past defensively,
เล่นแล้วก็โอเคนะครับลื่น
play in tight areas. He has that bit of trickery as well.
ดีนะครับ
I'm really looking forward to seeing him play today.
ไม่ได้ไม่ได้หน่วงไม่ได้ต่างกับตัวเกมหลักนะ
Shoots in the centre.
ครับ
A classic example of how to intercept.
ของถ้าคนไม่ไม่ค่อยลงตัว mod ของ gameplay นะครับ จะรู้สึกว่าตัวตัวเดิมนะของของเกมนะครับ ที่เป็น gameplay หลักอะ่ะมันจะมี speed ที่เร็วกว่าพวก
Marcel Sabitzer.
mod mod gameplay เนี่ยมันจะมีความเรียกว่าอะไรอะ่ะมันจะหนืดหนืดกว่านิดนึงครับ ไม่ให้เหมือนเราวิ่งเร็วเกินไปนะครับ ผมว่าเจ้านี้โอเค ไม่หน่วงเกินไปไม่
Röller.
ไม่เร็วเกินไปนะครับ
Sabitzer. Textbook interception. Well, memories, memories. France, the winners back in nineteen eighty-four with Michel Platini, the main attacking force.
มีความสมจริงอยู่นะครับ มันมีอีกเจ้า หนึ่งนะครับแต่แต่ รู้สึกว่าเจ้านั้นอ่ะ
Then in two thousand, it was Zinedine Zidane, the headline act, as they won again.
อ่าตัว mod เวอร์ชันใหม่ๆเขาอะที่เกี่ยวกับ gameplay อะ
But they haven't prevailed at the Euros since then, Stuart.
มันจะได้เสียตังค์นะครับ ถ้าเป็น
Nevertheless, there isn't a better team in this competition than France on paper.
เวอร์ชันเก่าเขาจะ ปล่อยให้เราใช้ฟรีนะครับ แต่ก็
I don't think there is a better team.
เวอร์ชันก็ต่างกันอยู่พอ สมควร นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ลองใช้หรอก
Even though they lost to Argentina in the World Cup final, I thought they were the best team in the tournament, and I think they're gonna be the side to beat here.
นะครับ เพราะ ว่า ผมก็ ไม่ค่อยได้ลง แต่พอดีมีเจ้าเนี้ย
They've got lots of good players and a manager that knows what he wants from his team.
ผมเห็นคนใช้ แล้วเขาบอกว่ามันมัน ดีผมก็เลยลองลองเอามาลงเล่นดูนะครับ
They could go all the way.
Wimmer. Schlager.
โอเคนะครับ เดี๋ยวเล่นเท่านี้พอ เดี๋ยวผมจะลองซิมเอ็นดูนะครับ เพราะว่ามันผมลองแล้วมันก็ไม่ไม่ได้เด้งนะครับ มันไม่เด้ง มันไม่เด้งหลุดนะครับ เดี๋ยวจะไปลองอีกในโหมดของ Manager ดูนะครับ ที่เพื่อนๆถามมาว่ามันมันมันเด้ง มันชอบค้างชอบชอบหลุดอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมไปลองในตัวนั้นดูนะครับ ที่ตอนนี้ mod ที่มันมีปัญหานะครับ ที่เห็นจัดจะเลยเห็นชัดๆเลยตอนนี้ มันเล่นอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์ไม่ได้เลยนะครับ อย่างเช่น Ultimate เนี่ยกดเข้าไปนะครับ ค้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่โหลดไม่อะไรเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผมลง mod ชุดใหม่หรือเปล่านะครับ มันก็เลยไม่ไม่เด้งไม่หลุดนะครับ หลังจากเล่นจบหนึ่งแมตช์นะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวเล่นสักแป๊บหนึ่งแล้วก็กดออกนะครับ กด End Sim ดูนะครับ แล้วดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะเด้งค้างแล้วจะออกไปเลยไหมนะครับ ก่อนอัด คลิปเนี่ยผมลองแล้วรอบ
Anticipation levels are sky high,
หนึ่งรู้สึกว่าจะไม่เด้งนะครับ
and every expectation that this game will live up to its considerable billing.
เล่นต่อเนื่องได้ปกตินะ ครับไม่รู้ ว่าที่ บอกว่าเด้งกันเนี่ยมันมันอยู่ในโหมดไหนนะครับ
It's Bayer Leverkusen.
ถ้าผมผิดก็
They face Liverpool, and it's coming up live on E A T V next.
ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะ ว่าไอเนี่ยผมลองในโหมดของ Manager นะครับ ผมก็
Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather.
new ตลอดนะครับ เพราะ เพราะว่า การลอง mod ผมไม่ได้ลองจากตัว
I'm Derek Ray, and sharing commentary with me, as usual, is Stuart Robson.
เกมที่เป็น ที่สร้างไว้แล้วนะครับ
And we have more live action from the pre-season second group stage.
พอดีถ้า ลง mod ใหม่ผมก็ new new โหมดใหม่ตลอดนะ ครับ
It's Bayer Leverkusen taking on Liverpool.
ตอนนี้ก็อยู่ในแมตช์ของ pre-season นะครับ
Well, Derek, after that first game, I'm sure we'll see a lot of squad rotation. And the coach will have had a chance to review their performance. Pre-season or not, there's still three points to win, and a good win here
ตัว mod ก็ตามที่ เห็นด้านนอก เลยนะครับที่ผมใช้ก็จะประมาณนั้น เลยนะครับ
set the tone for the season.
ก็จะมี mod เกี่ยวกับ โหมดของ อ
Oh, fancy footwork.
การสร้างนักเตะ โหมดของ
And the keeper more than equal to the task.
Manager นะ ครับ ที่มีเพิ่มเติมมาแล้วก็เป็น mod ของ gameplay นะครับ จริงๆ mod พวกนี้มันมันมีเยอะอยู่แต่บางครั้งผมก็ไม่ได้ไม่ได้เอามาให้เพื่อนๆนะ ครับ
Short corner taken.
<laughs> เพราะว่าผม ผมไม่ได้ใช้ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะเอาลงมาให้ลองนะครับ เพราะว่าบางทีเจอปัญหามันตอบ ไม่ได้นะครับ
Punched away by the keeper. The corner kicks keep on coming.
ผมก็เลยตัดปัญหาคือไม่เอาไม่เอาลงมาดีกว่านะครับ เพราะบางทีก็ไม่ได้มีเวลาลองนะครับ เนี่ยครับ ผมว่า mod gameplay ตัวนี้โอเคนะ สมจริงดีนะครับ
It's a short corner.
เรื่องของ gameplay ผมเคยลองใช้หลายตัวแล้ว มันหน่วงเกินนะครับ เล่นแล้วรำคาญนะครับ ก็เลยไม่ค่อยลง
Grimaldo.
พอพอดีมาเห็นเจ้านี้แหละ ผมไปนั่งอ่านคอมเมนต์ไปดูนะครับ ของเว็บนอกอ่ะ
Will he play it in?
มันโอเคดีนะครับ
And a shot from some way out.
ไม่ค่อย เห็นใครตินะ
Oh, the referee has given it.
<laughs> ไม่เห็นใครติก็เลยมีแต่บอกกูดกูดทั้งนั้นเลยอ่ะ
Penalty it is.
ก็เลยเอาลองมาลงดูนะครับ
This to make it one nil. And he finds the net.
โอ้โห
No difficulties encountered.
เดี๋ยวเล่นอีกแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวกด
Well, here's the replay.
ข้ามไปเลยนะครับ
The goalkeeper chooses the right way, but he's a bit unlucky because the strike goes above his body.
ดูซิว่ามันจะเด้งหลุดไหม นะครับ
It's a good penalty. It's the height that beats him on this occasion.
เนี่ยครับ มันจะแอบ ช้าอยู่นิดนึงนะครับ
Just cutting off the supply.
เวลาเราสปรินต์นะครับ มันก็จะไม่ปูดปลาดนะครับ เหมือนตัวเหมือนตัว
Palacios.
gameplay ของเดิมนะครับ
Difficult to stop him. Oh, the threat is there. Can he take the chance? My goodness, that save. Fully stretched he was. One for his own highlights reel.
แต่ผมเห็นส่วนมาก คนก็ใช้เยอะนะครับ พวกไอ้ mod gameplay เนี่ย คนใช้เยอะนะครับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าของตัว gameplay หลักของตัว FC เองอ่ะ มันเร็วเกินไปหรือเปล่า เขาถึงไม่ชอบนะครับ
But he's gone short with it.
Hoffman. Oh, chance perhaps. Oh, dealt with by the goalkeeper. He's having quite the game for himself. Save after save after save.
ก็ไม่ได้ ถือว่า วิ่งช้าจนน่า
So to credit for winning the ball back.
เกลียดนะครับก็โอเคอยู่นะครับ
Hoffman. Oh, good run this. Now, what can he do with it? Schick. In search of space. In a decent position now.
โอ้โห
Well, plenty of power there, but in fairness, should have made the keeper work.
นี่โค้ชใหม่ครับ โค้ชใหม่ หัวโล้นเชียวทำไมเวลามันเดินช้าจังเลย
Elliott.
ไม่ได้ปรับเวลาด้วยนะ
Well, that's how to beat your opponent. Oh, he's blocked it!
โอเค พอละ เดี๋ยวผมกดซิมดีกว่า อยากรู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันจะเด้งออกไปเลยไหมนะครับ ไม่เด้งนะครับ ไม่เด้งนะครับ ในโหมดของ Manager นะครับ ไม่เด้งนะครับ ไม่เด้ง โอเค เดี๋ยวออกก่อนแล้วกันนะครับ แต่ถ้าค้างอ่ะ มีแน่ๆ ถ้ากดเข้าตัว Ultimate Team นะครับ ก็ลองให้ดูประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับตัว mod เพิ่มเติมนะครับ ในตัวนี้ก็ตามที่ได้แจ้งไปนะครับ ตัวหน้าก็มีการเพี้ยนอยู่นะครับ เพี้ยนอยู่ในบางตัวหรือเปล่า เพราะว่าผมต้องขออภัยจริงๆ ผมไม่ได้เปิดไล่ดูทุกทุกตัวนะครับ อ๋อ นี่ไง นี่ก็เพี้ยนนะครับ อ๋อ นี่หน้าเพี้ยนนะครับ ส่วนมากถ้าหน้าเพี้ยนก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัว mod ตัว squad นะครับ ที่เราโหลดมานะครับ มันจะเรียกว่ามันสร้างมาไม่ตรงกันกับ mod ตัวอื่นที่เราลงนะครับ มันก็เลยหน้าเพี้ยนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เรื่องของตัวโปรแกรมนะครับ ตัว แอล อี ที่รันไม่ได้ อันนี้ผมหาคำตอบให้ไม่ได้จริงๆนะครับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ แต่เท่าที่ผมลองทำให้เพื่อนๆนะครับ ในช่องหรือในทางของเพจอะ ผมทำให้สอง สองถึงสามคนแล้วแหละ ก็ไม่ผ่านเหมือนกันครับ ใช้เวลาทำอยู่นานเหมือนกันครับ แก้แล้วแก้อีกก็ไม่ผ่านนะครับ ผมไม่มั่นใจนะครับ ไม่มี ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีคนไหนที่จะลอง อ่า ล้าง Windows แล้วลงใหม่ดูอีกทีแล้วมันจะได้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่กล้าบอกว่าลองทำดูแล้วมันจะหายนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องรอนะครับ ถ้าใครไม่อยากใช้ตัว Live Editor นะครับ น่าจะต้องรอให้มันมีตัว FIFA Mod นะครับ ตัวใหม่ออกมานะครับ ที่เอามาแก้ในตัวของ Anti Cheat เวอร์ชันล่าสุดนะครับ เพราะว่าปกติเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ทำออกมานะครับ แต่อาจจะต้องรอสักเล็กน้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอบปัญหาได้ไม่ครบหรือ แก้ไขให้ปัญ หรือแก้ไขปัญหาให้เพื่อนๆได้ไม่ทุกท่านก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เพราะว่าบางปัญหาผมก็สุดปัญญาจริงๆนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เล่นทุกโหมดนะครับ แต่ก็จะพยายามหาคำตอบให้นะครับ ถ้ามีเวลานะครับ ผมก็อาจจะลองใช้ทุกพวกเครื่องมือหรือโปรแกรมนะครับต่างๆที่มีอยู่แล้วลองทำตามที่เพื่อนๆได้ สอบถามเข้ามานะครับ ยังไงก็ พูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับ ช่วยได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงนะครับ แต่ก็จะพยายาม หาทางช่วยให้เหมือนกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ